ดีครับ ซ่อมมาซ่อมไป ซ่อมไปซ่อมมา เปลี่ยนแล้ว ปาดนิดหน่อย ฝั่งนู้นก็ปาดนิดหน่อย ใส่บังโซ่ไม่ได้ ติด ติดตรงนี้ ส่วนโช้คหน้า ซีลรั่ว น้ำมันจะไหล เนี่ย ไหลมาตามนี้ ตอนนี้ถอดได้ตัวเดียว รอน้ำมันโช้ค รอ รอน้ำมันโช้ค รอซีลตัวใหม่ ส่วนไอ้นี่ รอไอ้ที่ถอดเกลียวหวานอะ ไอ้นี่เกลียวมันหวาน มันจะอยู่ตรงนี้ ถอดได้ตัวเดียว รอ รอ เราถอดนี่ก่อน แล้วค่อยถอดนี่ ไอเนี่ย มันจะอยู่อย่างนี้ ถอดเป็นชั่วโมง เสร็จละ นี่ มันจะอยู่ นี่ มันจะอยู่ในร่องนี้ ร่องข้างในเนี่ย นี่ เพื่อล็อกตัวนี้ไม่ให้มัน ไม่ให้มันออกมา มันจะล็อก ไม่ให้มันออกมา ไม่ให้มันออกงี้ ส่วนตัวที่ซื้อมาใหม่ มันเหมาะสำหรับทางวิบาก รถวิบากรถสูงสูง ซื้อมา เก้าร้อยเท่าไหร่เก้าร้อยห้าสิบมั้ง นะ ลองใส่แล้ว แข็งนะ มันแข็ง เหมาะสำหรับแบบ เอาเข้าสวน อืมขี่ตามทุ่งนาเงี้ย จนมันจะดีมากเลย แข็งแล้วก็สูง สูงกว่าของเดิม นะ สูงกว่าของเดิมประมาณสองเซน แล้วก็แข็งกว่าของเดิมประมาณ ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใครสนใจเดี๋ยว เดี๋ยวปล่อยต่อ คู่ละสี่ร้อย แต่ถ้าไม่ถ้าไม่มีใครเอา นี่นะ ก็จะมาใส่รถ ใส่รถแม่ รถแม่บอกว่า น้องบอกว่ามันแข็ง ก็เลยจะเอามาใส่ ซ่อมมาซ่อมไป ซ่อมไปซ่อมมา ซ่อมมาซ่อมไป ห่างซ่อม สวัสดีครับ